ห้าอันดับไก่เก่งติดตาเซียนประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับจะมีตัวไหนบ้างไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลยครับ
ห้าอันดับไก่เก่งติดตาเซียน
อันดับที่ห้านะครับจะเป็นเจ้าซุปเปอร์เล็กนะครับของบ้านสวนนารานะครับก็ล่าสุดนะครับฉายไปอันกับหน่อยนะครับที่ท่าพระนะครับและมีคนนะครับทาบทามนะครับเสนอค่าสินสอดนะครับให้ถึง หนึ่งจุดห้า เอ็ม นะครับแต่ทางด้านเจ้าของซุ้มนะครับยังไม่ชอบนะครับตั้งใจจะหาเนื้อคู่แข่งขันต่อนะครับใครที่ชอบไก่เบอร์แข้งนะครับแข้งลึกๆนะครับยกแล้วหักยกแล้วงอนะครับเจ้าซุปเปอร์เล็กนะครับบ้านสวนนาราเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าติดตามมากๆนะครับอันดับที่สี่นะครับจะเป็นเจ้าบิ๊กอันนะครับนักเตะแดนเหนือนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าโอ้โหกระแสเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับร้อนแรงที่สุดนะครับของภาคเหนือนะครับเตะแบบธรรมชาตินะครับเตะแข้งเน้นๆนะครับเตะแบบหวังผลนะครับตัวนี้ร้ายจัดนะครับสำหรับเจ้าบิ๊กอันนะครับของซุ้มบิ๊กซี่ฟาร์มนะครับอันดับที่สามนะครับจะเป็นเจ้าดีโดนะครับของซุ้มพญาช้างศึกนะครับแชมป์ ยี่สิบ เอ็ม เอ่อมหาลาภนะครับแล้วก็ล่าสุดย้ายไปอยู่เพชรนำโชคนะครับไปเป็นพ่อไก่นะครับก็ตัวนี้เคยทำติดอันดับไปแล้วนะครับรอบหนึ่งนี่คือรอบที่สองนะครับของเจ้าดีโดใครที่ชื่นชอบไก่ปะก๋อยนะครับตัวนี้ผมบอกได้เลยนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมมองว่าเป็นโคตรไก่ ของไก่ไทยอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นไก่เข้านะครับเข้าแข้งดีนะครับแล้วก็พิเศษสุดๆนะครับของเจ้าดีโดคือมานะนะครับครบเครื่องนะครับปะก๋อยที่น่ากลัวคือปะก๋อยที่มานะดีนะครับอันดับที่สองนะครับจะเป็นเจ้าธนูทองนะครับของเท่าแก่น้อยเจ้าของสินสอดนะครับ สามจุดห้า เอ็ม แล้วก็ล่าสุดย้ายไปประจำการที่ชัยยันฟาร์มนะครับก็ใครที่ชอบไก่ทางดีนะครับไม่แต่งเยอะนะครับเตะได้ทุกท่านะครับแข้งลึกๆนะครับเป็นไก่เตะพอล่างนะครับไล่ขึ้นนะครับก็ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่ผมมองว่าสายพัฒนานะครับน่าพัฒนามากๆนะครับเอาไก่ทางใกล้ๆกันนะครับไปเข้าผมมองว่าน่าจะดีมากนะครับเป็นไก่ที่แข้งดีนะครับทางดีเตะเยอะนะครับก็ย้ายจากเท่าแก่น้อยไปอยู่ชัยยันแล้วนะครับก็ใครอยากติดตามนะครับสายพันธุ์นะครับก็ไปติดตามได้ที่พี่โอชัยยันฟาร์มนะครับอันดับที่หนึ่งนะครับเจ้าปืนกลของสิงโตทองนะครับเจ้าของค่าสินสอด สามจุดห้า เอ็ม นะครับล่าสุดก็ย้ายไปอยู่กับพี่โอชัยยันฟาร์มอีกแล้วนะครับก็สายเตะนะครับทางดีไม่แต่งตัวเยอะนะครับงอนได้คางได้นะครับแข้งโคตร double คมนะครับล่าสุดก็แชมป์ท่าพระนะครับอันกับหน่อยนะครับตัวนี้ผมมองว่าโคตรน่ากลัวนะครับไก่สไตล์นี้นะครับแล้วก็น่าพัฒนาอีกหนึ่งตัวนะครับพิเศษสุดๆของเจ้าปืนโตนะครับคือแข้งโคตรคมนะครับแล้วสถิตินะครับทั้งหมดสี่เที่ยวปีที่แล้วนี่ไฟใหญ่นะครับที่ ฟ้าประธานนะครับมุกดาหารนะครับแชมป์ เอ็ม เหมือนกันแล้วก็หลุดพอหลุดมานะครับก็ทำเนื้อทำตัวขึ้นมาท้าชิงแชมป์นะครับที่ขอนแก่นนะครับของเจอกับของพี่จิ๊บฉลองชัยนะครับก็เจอตัวดีนะครับแต่ด้วยความคมของมันนะครับหยุดทุกอย่างนะครับน่าจะหมดอันแรกนี่ไปไกลแล้วนะครับคือ เบอร์หมดนะครับมันตีเบอร์หมดนะครับเข้ายกที่สองนะครับก็มายำชุดเดียวรวบนะครับตอนนี้ก็เข้าไปประจำการเป็นพ่อพันธุ์นะครับที่พี่โอชัยยันฟาร์มอีกหนึ่งตัวนะครับก็ใครที่ชอบทางดีไม่แต่งตัวเยอะแข้งคมๆนะครับเจ้าปืนกลผมมองว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ตอบโจทย์พี่ๆได้แน่นอนนะครับพี่ๆมีตัวไหนในใจนะครับก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับส่วนของเดือนมิถุนายนนะครับมาลุ้นกันจะเป็นของซุ้มไหนฟาร์มไหนนะครับที่บ้านไก่ชนนะครับจะยกขึ้นมาให้ติดห้าอันดับประจำเดือนนะครับสำหรับวันนี้ผมตัวลายไก่ชนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ประวัติไก่ซุปตาตัวเก่งๆใน